Are you sure about that?
โอเคครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับCT Card Game นะครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดรีวิวโปรใหม่ของเดือนนี้นะครับผมวันนี้ผมก็ไปแข่งงานล่าสุดของDiscord ทาง KK มานะครับผม ก็ สามารถที่จะเข้ารอบไปถึงรอบ 8 ทีมเอ้ย8 คน8 คนสุดท้ายได้นะครับผมซึ่งผมก็ได้ที่ 5 มานะครับผมฝีมือผมยังไม่ได้แข็งแกร่งพอ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมไปที่ไว้ ผมได้แกะมาดูบางส่วนแล้วนะครับ เพราะว่าผมเห็นมันมีรอยอันนี้ ผมนึกแบบข้างในมันจะเป็นอะไรผมเลยใจร้อนมากแบบผมเช็คของก่อน เพราะว่าแบบ กลัวแกะออกมาแล้วว่าข้างในกล่องมันสภาพแบบไม่ดี แล้วผมไป เปิดมาแล้วก็ทำคลิปแบบเหมือนไปว่าร้ายเขาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เลยรีบใจร้อนไปหน่อยนะครับอันนี้มันจะมีอันนี้คือผมสมมติไปนะครับ เพราะมันจะมีของตามนี้นะครับ อันนี้ผมได้ทำการแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในตัวกล่องที่ได้เข้ามา จะมีเจ้าน้องคนนี้มาด้วยนะครับ เป็นเรนเดียร์นะเรนเดียร์ปั๊มทองนะครับผม จะมีเรนเดียร์อยู่ในกล่องอย่างนี้เลย ซึ่งผมได้แกะมาดูแล้วเป็นกล่องของ แวนการ์ดแล้วก็บัดดี้นะครับผมจะเป็นของเบากาโอเบา แล้วก็เป็น จำชื่อไม่ได้โคเทโกแต่จำชื่อไม่ได้ภาคจีแล้วก็ ชื่ออะไรวะ โคโน่โคโน่จำได้ละโอเคก็จะเป็นกล่องแล้วก็อันนี้ ได้หนึ่งกล่อง ก็จะมี sleeve นะครับผม sleeve วันไทยนะครับผมมีคำเตือนด้วย ก็ไม่โฟกัสเลย เฮ้ยก็ไม่โฟกัส ไม่เหมาะกับเด็กอายุ3 ปีนะครับผมผู้นำเข้าจ่ายคือ Kiss and Kiss นะครับโอเคก็จะเป็น sleeve แวนนะนี่ นี่คือสิ่งที่เรา ตั้งใจทำคลิปนี้มาเพื่อ นี่ครับเพื่อรีวิวความสวยของ promo ที่ได้มานั่นเองนะครับอันนี้ยังไม่ได้แกะแต่อันนี้แกะแล้วมีแค่นี้ที่แกะแล้วนะครับอันนี้ผมแค่เปิดมาเพื่อเช็คดูสภาพไปก่อนโอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะผลสุดท้ายก็คืออันเนี้ย ยายผมเป็นคนทำครับ <laughs> โอเค <coughs> เปิดดูกันก่อนนะครับผม โอเคครับใบแรก <coughs> ใบแรกก็จะเป็นทหารเสือแห่งดอกเลลี่แห่งหุบเขานะครับผมเป็นไข่ว่าน นี่เป็นไข่ว่านปั๊มทองนะครับผม สวยอยู่นะ กิวมะรงนะครับ unit นี้รับ5,000ตามจำนวนเกรด0จะจบ turn นะครับ ผมว่ามันสวยนะน่าเก็บ <coughs> น่าเก็บไว้ดิโอเค เดี๋ยวอันนี้ไม่พูดพูดก่อนเลยกันนะอันนี้เป็นโปรโมใหม่ของ Aqua นะครับผมเวฟโฟนดากอนนะครับโฟล เวฟโฟดากอนนะครับผม skill บอกว่า auto rear guard นะครับไม่ได้พบ normal unit นะครับนำไอ้ใบเนี้ยเข้าสู่ soul vanguard คุณ แล้วก็เลือก rear guard ของคุณหนึ่งใบนะครับบวก5,000จนจบ turn นะครับ โทษนะครับเมื่อกี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยน้องผมทำของร่วงครับโอเค บวก5,000แนะนำว่าถ้าเกิดจะใส่นะครับให้ใส่ไปแค่2ใบพอนะครับ จริงๆพื้นที่มันไม่ได้อาจจะเช็คของเมื่อกี้มันก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ที่จะไปบ้าใส่สีอะไรอย่างนี้ แต่ก็อย่างว่านะถ้าคนชอบก็ใส่สีได้นะครับผมแต่ผมแนะนำไว้ให้ใส่2นะครับเอาเดี๋ยวผมจะทำ list deck profile ของ Aqua มาตอนเติมไอ้ใบนี้แล้วด้วย เดี๋ยวค่อยตามมานะครับแต่ผมรู้สึกว่า การ์ด มันดูแบบ มันดูแข็งขึ้นปะ มันก็ดูแข็งขึ้นนะผมว่าหรือว่าผมคิดไปเองวะแต่ผมรู้สึกว่ามันดูแข็งขึ้นนะมันดูแบบสักๆหน่อยๆด้วยด้านหน้า โอเค แต่ก็ยังมันก็ยังพอดูออกว่าเป็นฟอยล์นะถ้าใส่ sleeve มันก็น่าจะสีจืดๆหน่อยอันนี้ผมไม่ได้ว่าไทยเขานะครับโอเคแต่ว่า sleeve ผมมันขุ่นนะ ว่า จะเป็น promo ใบนี้ ใครวานอยู่นี่ ต่อไปก็จะเป็นอาร์มี่นะครับผมอาร์มี่เป็นของเงือก skill บอกว่า auto van rear guard นะครับเมื่อโจมตี van rear guard ถ้าคุณมี rear guard 5ใบ unit นี้ได้รับ15,000จนจบการต่อสู้นะครับเอ้ยจนจบถูกแล้วจนจบการต่อสู้ ก็สวยนะเป็นผมว่านะเดี๋ยวแป๊บมึงสักครู่นะครับ ผมว่านะอาร์มี่อ่ะเป็นฟอยล์ที่สวยที่สุดในเซตนี้แล้วครับจริงๆผมไม่ได้อวยเงือกนะแต่ผมว่ามันสวยจริงๆนะครับผม สวยมากดูสิ นี่ แน่นอนว่าถ้าคนเล่นเงือกก็ได้ใส่สีแน่นอนนะต้องสวยมากต่อไปก็เป็น promo ใหม่ของโกนะครับผม เป็นอัศวินแห่งเสียงกังวานนะครับชื่อว่าฮานเบรนนะครับผมมีรอเรือฮานเบรน auto van rear ครับเมื่อลงจากมือ unit นี้ได้รับ 3,000 นะครับอ๋อ คือลงสนามจากมือไม่จำเป็นต้องเป็นคอร์สอะไรนะครับลงสนามจากมือ บวก 3,000 แล้วก็คุณสามารถ call เกรด2คุณสามารถ call เกรด2หรือต่ำกว่าไม่เกิน1ใบลงจากมือคุณช่อง rear guard แถวตั้งเดียวกับ unit นี้นะครับก็คือจะได้ลงมาต่อตูดนะครับ หรือว่าไปขอได้ถ้าลง Accel ก็จะไม่ได้ต่อตูดนะครับ แถวตั้งเดียวกับ unit นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถมันทำน่าจะทำได้นะที่แบบเอาลงมาแล้วก็ call rear อีกใบหนึ่งลงมา เพื่ออะไรวะนั้นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นตีเลย Lost Break Dragon นะครับผม ก็จะเป็น skill auto van rear นะครับ ลงสนามบายมือ1ใบและได้จั่ว1ใบนะครับผม แล้วก็ continue ใน turn ของคุณ ถ้าคุณมี bind zone อยู่นี่ได้รับ 3,000 นะครับผม <coughs> อ่ะ นี่ก็จะคือโฉมหน้าของ promo ใหม่ ในเดือนนี้นะครับไม่ใช่ promo ใหม่ ผมพูดผิดตั้งแต่ต้นเลยดีงั้นอ่ะ เป็นเซต promo ในงานแข่งนะครับ ไม่ใช่ promo ใหม่เลย ก็ใหม่ ก็แบบก็ใหม่ ใหม่ในงานแข่งแล้วกันนะเอาพวกนี้นี่คือหน้าตาของมัน เขาก็จะมี sleeve ให้นะครับผม แล้วก็ เรนเดียกล่องการ์ดก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ KK ด้วยนะครับผมที่ส่งของมาให้ผม อ่ะนั่นแหละเขาก็ส่งตามปกติแหละแต่ผมอยากเอามารีวิวให้ทุกคนดูเฉยๆนะครับเพราะว่าการเซตนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นไว้มันสวยนะ มันสวย เรนเดียนี้สุดยอดเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ